เจ็ดความลับของทับทิมนะครับ หลายคนสงสัยว่ามี คนถามมาว่ากินทับทิมเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ผมอยากจะบอกว่าจริงๆทับทิมมีประโยชน์เยอะมากเลยนะครับอ่ะผมเลือกมา เจ็ด ข้อแล้วกันนะครับ เจ็ด ความลับของทับทิมนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับคือทับทิมเนี่ยมีสารตัวหนึ่งที่ช่วยลดการอักเสบของสมองได้ ดังนั้นเขาเชื่อว่าการรับประทานเป็นประจำในระยะยาวเนี่ยจะส่งผลดีต่อสมองและความจำ ข้อสองนะถ้ารับประทานเป็นประจำก่อนออกกำลังกายจะช่วยทำให้การออกกำลังกายเนี่ยยาวนานขึ้นหรือว่ามีความทนทานของร่างกายมากขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ข้อสามคือช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานนะครับดังนั้นคนที่รับประทานทับทิมเป็นประจำเนี่ยก็จะลดโอกาสการติดเชื้อการเป็นไข้หวัดนะต่างๆได้ ข้อสี่คือลดโอกาสการเกิดนิ่วในทางเดินปัสสาวะแต่แนะนำว่าให้ทำร่วมกับการดื่มน้ำวันละ หนึ่งจุดห้าถึงสอง ลิตรทุกวันด้วยนะครับ ข้อที่ห้าช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ ข้อที่หกเนี่ยเขาพบว่าในการทดลองในหลอดทดลองนะช่วยลดการแพร่กระจายแต่ยังไม่มีการทดลองในคนนะครับก็เป็นการทดลองในหลอดทดลองแต่ว่าในอนาคตผมเชื่อว่าเรื่องนี้นะครับก็จะมีคนทำการทดลองในคนมากขึ้นแล้วเดี๋ยวรอติดตามในคลิปถัดๆไป ข้อที่เจ็ดนะครับช่วยบำรุงผิวให้กระจ่างใสนะครับโดยปกติแล้วผมก็ไม่ได้ทานทับทิมเป็นประจำเนาะเพราะว่าเราจะต้องมาแกะแล้วก็ต้องรอฤดูกาลนะครับในปัจจุบันเนี่ยเรามีเทคโนโลยีในการสกัดสารต่างๆจากธรรมชาติเนี่ยแล้วเอาน้ำตาลออกเอากากออกนะครับแล้วเหลือเป็นผงนะครับใส่เข้าไปในอาหารเสริมเช่นตัวหนึ่งที่ผมทานเป็นประจำเลยคือกลูต้าไบโอ คิว เท็น นะครับในนั้นจะมีเบอร์รี่เจ็ดชนิดนะมีสารสกัดจากองุ่นมีสารสกัดจากทับทิมด้วยนะครับถ้าใครสนใจกลูต้าไบโอ คิว เท็น นะครับสามารถสอบถามแอดมินได้เลยนะครับโดยปกติแล้วหนึ่งกล่องเนี่ยจะมีอยู่เจ็ดซองด้วยกันไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันเป็นส่วนประกอบนะครับดังนั้นสามารถรับประทานแทนน้ำหวานในชีวิตประจำวันได้เลยแล้วก็ไม่มีสารเคมีเจือปนด้วยจึงสามารถรับทานได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องหยุด นะหรืออาจจะทานวันหนึ่ง หนึ่งถึงสอง ซองก็ได้ถ้าใครชอบดูดซึมเร็วแนะนำว่าให้รับประทานก่อนอาหารนะก่อนอาหารก็จะช่วยให้ดูดซึมเร็วขึ้นแต่ว่าใครก็ตามที่สนใจสามารถพิมพ์ ห้าเก้าศูนย์ วรรคด้วยจำนวนเช่น ห้าเก้าศูนย์ วรรคหนึ่งนี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีแอดมินนะครับติดต่อกลับทางข้อความนะครับสำหรับใครก็ตามชอบความรู้ แบบนี้นะครับที่ผมเอามาให้เป็นประจำนะครับสามารถ กดติดตามใน YouTube ได้แล้วก็กดกระดิ่งด้วยสำหรับใน Facebook กด Follow แล้วก็กด See First แล้วพบกับหมอทีมกับความรู้เจ๋งๆแบบนี้ในคลิปหน้าสวัสดีครับ